ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทุกทุกพระองค์ และขอนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ องค์อรหันตสาวกทุกพระองค์ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกทุกรูป เจริญพรไปยังบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันรวม มากันทำบุญให้ทานรักษาศีลประพฤติวัดปฏิบัติ ในวันธรรมสวนะแต่ละวันพระ วันนี้ก็เป็นวันอีกวาระหนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประกาศโลกให้ได้รับรู้ว่า พระพุทธศาสนาเท่านั้นที่จะทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ได้ คือพระนิพพาน ดังที่ในบทพระบาลีว่า โยจวัสสตังชีเวทุสีโลอัสมาหิโต เอกาหังชีวิตังไสโย สีลวันตัสสะชายิโน แปลความว่าผู้ไม่มีศีล มีศีลไม่มั่นคงมีสมาธิไม่ตั้งมั่น ถึงแม้จะอยู่เป็นร้อยปีหมื่นปี สู้กับผู้ที่อยู่แม้เพียงวันเดียวแต่เขามีศีลมีการประพฤติวัดปฏิบัติในแต่ละวันพระย่อมประเสริฐกว่าบุคคลที่มีอายุตั้งร้อยปีหมื่นปีแต่ไม่ขนขวายในเรื่องหาอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าก็ย่อมไม่ประเสริฐ บุคคลมีอายุเพียงแค่วันเดียว แต่เขาขนขวายในเรื่องอรรถธรรมของพระพุทธเจ้า ย่อมประเสริฐกว่าบุคคลเหล่านั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วในเรื่องของ สังขารไม่เที่ยง ฉะนั้นถ้าเรามัวแต่เพลิดเพลินในเรื่อง โลกเกินไป สิ่งที่มันเป็นเรื่องของโลกที่อยู่กับ เรารับรู้แล้วแต่เรายุ่งจนไม่มีเวลาที่จะหาอรรถธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าใส่ตัว มันก็เปล่าประโยชน์ ก็เหมือนกับ นันทเศรษฐีนั่นแหละ นันทเศรษฐีน่ะเป็นเศรษฐีที่ มีทรัพย์มากในเชตวัน ในเมืองสาวัตถีนั้นแต่เป็นคนตระหนี่ทีเหนียวมาก เป็นคนที่ไม่ยอมให้ทานบุคคลอื่นเลยเห็นแก่ตัวก็ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านก็เห็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ยอมให้ทานบุคคลอื่น นันทเศรษฐีนี่ก็เป็นคนอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เมื่อนันทเศรษฐีได้ตายลงไปแล้วก็ไปเกิดเป็นสุนัข แล้วก็เป็นสุนัขของในตระกูลของตัวเองนั่นแหละ เกิดมาอยู่ในครอบครัวของตัวเองนั่นแหละสุนัขหมาดำ เมื่อนันทเศรษฐีตายลงไปแล้วไปเกิดเป็นสุนัข หมาดำในตระกูลของตน แต่ลูกๆก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อตายแล้วอาจจะไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ พ่อตัวเองก็ไม่รู้ แต่ มีอยู่วันหนึ่งลูกๆนั้นน่ะไปนำสุนัขมาแต่ด้วยความรักความผูกพันมาตั้งแต่อดีตชาติ พ่อถึงแม้จะเป็นหมาดำ แต่ด้วยความผูกพันลูกกับพ่อมันจึงมาอยู่ร่วมกัน นี่แหละความตระหนี่ทีเหนียวและความที่ไม่เคยทำบุญให้ทานเลย เก็บทรัพย์สมบัติเป็นกองกองแล้วไปกบเอาไว้ นันทเศรษฐีก็เป็นคนอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เมื่อนันทเศรษฐีไปเกิดเป็นหมาดำแล้ว ลูกๆก็คิดว่าตนพ่อไปเกิดในสวรรค์แต่ที่แท้ไม่ใช่ไปเกิดเป็นหมาดำ หลังจากนั้นเมื่อ หมาดำได้มาอยู่ในบ้าน ของตนเองแล้วในชาติปัจจุบัน เช้าวันหนึ่ง อรุณรุ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้จาริกภิกขาจารไปบิณฑบาต กับพระอานนทเถระเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์โอ้ นี่ท่านเห็นไหม อานันทเศรษฐีที่เลื่องลือว่าร่ำรวยทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก แต่นี่แหละด้วยเศษกรรมหรือที่ตนเองทำกรรมชอบถากถางติเตียนพระพุทธเจ้า นันทเศรษฐีตอนเป็นมนุษย์นั้นน่ะชอบถากถางกล่าวตู่ว่าร้ายพระพุทธเจ้า ด้วยกรรมเหล่านี้จึงมาเกิดเป็นหมาดำเป็นหมาดำในตระกูลของตนเองแล้วก็ให้ลูก ลูกก็รักหมานั้นเช่นเดียวกันแต่ไม่รู้หรอกว่าเป็นพ่อของตนเอง หลังจากนั้นนันทเศรษฐีก็ เห็นพระพุทธเจ้ามาบิณฑบาตหน้าบ้านของตนเองแล้ว ก็เห่าหอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่านี่แน่นายท่าน อดีตชาติ ท่านก็เคยกล่าวติเตียนเรา ถากถางเรา แต่มาชาติปัจจุบันนี้ท่านยังมาเห่าหอนเราอีกหรือ นี่พระพุทธเจ้ากล่าวกับหมาดำนั้นแต่หมาดำนี้รู้ภาษาคน เพราะด้วยสัญชาตญาณของตนตายแล้วไปเกิดเป็นหมาดำ เมื่อตนเองรู้ว่า พระพุทธเจ้านั้นบอกว่าตนเองเนี่ยมีกรรมอย่างนี้อย่างนี้ยังจะมาเห่าหอนเราอีกหรือ หมาดำจากที่ตนเองเคยไปนอนอยู่ บนเตียงอันนุ่มแต่สุดท้ายก็มานอนบนเตาขี้เถ้า เมื่อลูกๆไปเห็นดังนั้น สังเกตผิดว่าเอ๊ะทำไมลูกๆหมาดำของเราเนี่ย เมื่อก่อนก็นอนบนเตียงนุ่มๆแต่ทำไมวันนี้มานอนในบนเตาขี้เถ้าได้ คนรับใช้ก็ไปบอกลูกๆของหมาดำนั้นว่า พระพุทธเจ้ามาแสดงธรรม ไม่รู้พูดอะไรกับหมาดำเมื่อเช้าหมาดำจึงเลยกลายมานอนบนขี้เถ้า วันนี้ อย่างนี้ เมื่อลูกๆได้รู้อย่างนั้นก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเช้าพระองค์ไปพูดอะไรกับหมาของหม่อมฉันหรือ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ดูก่อนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย หมาตัวนั้นน่ะเป็นพ่อของเธอทั้งหลายนะ ลูกๆก็ไม่ยอมเชื่อว่าพ่อตนเองจะไปเกิดเป็นหมาดำเพราะตัวเองยังมีทิฏฐิอยู่ เมื่อลูกๆไม่คิดว่าพ่อตัวเองจะไปเกิดเป็นหมาดำพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าเธอไม่เชื่อเธอจึงไปถามหมาดำนั้นว่า ได้เอาทรัพย์สมบัตินั้นไปกบไว้ที่ไหน เมื่อลูกๆส่งไป ทำไปจบไปแจงกับหมาดำว่าด้วยภาษาสัญชาตญาณของหมาดำนั้นคือนันทเศรษฐีรู้ว่า พระพุทธเจ้าบอกกับลูกอย่างนี้อย่างนี้ ตนจึงนำลูกไปหาทรัพย์สมบัติที่ตนกบเอาไว้ ในสวนหลังบ้าน เมื่อลูกๆคุยเขี่ยไปแล้ว ก็ไปเจอทรัพย์สมบัติที่พ่อกบเอาไว้ ลูกๆของหมาดำนันทเศรษฐีนั้นน่ะจึงรู้ว่าโอ้ พ่อของฉันนี้ไปเกิดเป็นหมาดำ แล้วหมาดำนั้นจึงบอกว่าลูกๆทั้งหลายเธอจงเอาทรัพย์สมบัติทั้งปวงทั้งหลายเหล่านี้น่ะ ไปทำบุญทำทานให้แก่คนยากไร้คนจนคนไม่มีอันจะกิน ไปทำให้ พ่อได้มีอานิสงส์ได้ หลุด รอดพ้นจากเกิดเป็นหมาดำนี้ด้วยเถิดเมื่อลูกได้ยินดังนั้นก็นำทรัพย์สมบัติของพ่อ ไปบริจาค หมาดำก็ออกหลุดพ้นจากเป็นหมาดำแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตร บนสวรรค์ นี่แหละท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันที่เราควรให้ทานไม่มากก็น้อยก็ยังดี ถ้าเราเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวแล้วเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ จะไปเกิดเป็นหมาดำเหมือนนันทเศรษฐีนี้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยท่านทั้งหลาย อาตมาไม่ได้ขู่นะญาติโยมแต่กรรมมันขู่เราอยู่ตลอดเวลา พูดตามความเป็นจริง ถ้าญาติโยมรับได้ก็เอาไปปฏิบัติถ้ารับไม่ได้เราก็ เป็นแต่ชาวพุทธในนาม รับคำติเตียนพระสงฆ์เทศก็ไม่เคยนำไปปฏิบัติ ฉะนั้นวันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย น้อมรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกทุกรูปเจริญสุขเจริญธรรม